ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่หลวงพ่อพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธัมโมพระอุปัชฌายะ หลวงพ่อพระครูภาวนานุกูล หลวงพ่อพระครูปัญญาประสิทธิคุณ ขอนอบน้อมแด่หลวงพ่อกันหาจันทโชโต หลวงพ่อพระครูโสพลธรรมภาล ฟองกันตะเสียโรและบูรพาจารย์ทุกรูป ตลอดจนถึงหลวงพ่อดำพระในป่า และหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมธีรราชมหามุนี หรือหลวงพ่อเจ้าคุณโชดก ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ ฝ่ายวิปัสสนาแห่งประเทศไทยเป็นรูปแรก ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรมจงมี แด่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ณ โอกาสบัดนี้เทอญ อัปปมัตตานะมียันติ บุคคลผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย คือไม่ตายจากกุศล คุณงามความดี สำหรับวันนี้ที่เรานั่งฟังธรรมะกันอยู่ เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งคณะพระธุดงค์ท่านก็ พักปักกฎบำเพ็ญพจน์ภาวนากันที่หมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านริมเขื่อน สิริกิติ์นะฮะ ชื่อหมู่บ้านปากนายนะ หมู่บ้านปากนาย อยู่ตำบล นาทนุง อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่านนะ ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าทุกรูปและขอเจริญพรญาติโยมชาวหมู่บ้านประมงปากนายที่ได้ ถวายการอุปถัมภ์ดูแลคณะพระภิกษุในครั้งนี้ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพระคุณเจ้าท่านได้บอกเล่าอะไรให้เราฟังกันบ้างนะ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพ บางครั้งผมก็ทดลองเดินแบบไม่ใส่รองเท้า เป็นเวลาประมาณสิบกิโลเมตร ซึ่งต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ใช้สติในการเดินจากปกติการปฏิบัติตอนพักเที่ยง ผมได้นั่งเจริญสติ สี่สิบห้า นาที และหลังทำวัดเย็นผมนั่งเจริญสติอีกหนึ่งชั่วโมง เพราะผมเดินกำหนดสติมาตลอดเส้นทางแล้ว แบบนี้สามารถทำได้ไหมครับหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์พร้อมด้วยญาติโยมและเจ้าอาวาสทุกวัด ญาติโยมทุกที่ที่ให้การอุปถัมภ์และญาติโยมทางบ้าน ที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารวัดตาลเอนทำบุญตักบาตร ออนไลน์คณะพระภิกษุสงฆ์ธุดงค์ในครั้งนี้ จงมีความสุขความเจริญพระสามารถวชิระธัมโมบวชวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พระนวกรุ่นวิสุทธิมงคล ขออนุโมทนาด้วยนะครับในการ เดินกำหนดสติมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เดินกำหนดสติมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเดินมามีสติต่อเนื่องแล้วก็สามารถมานั่งได้นะครับ สามารถมานั่งได้เพราะว่าท่านเดินทั้งวันเลยนะครับ ไม่เหมือนกับทั่วๆไปใช่ไหมครับ อันนี้คือท่านเดินทั้งวันเลยวันละหกชั่วโมงแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ เพราะนั้นเราถึงที่พักเราก็นั่งได้ครับนะไม่มีปัญหาอะไรในกรณีนี้นะ ทีนี้ในการถอดรองเท้าเนี่ยก็ดีนะครับ ดีอยู่ แต่ผมก็แค่ฝากไว้นิดนึง ฝากไว้นิดนึงว่า ต้องระวังเรื่องอีโก้นะครับ อัตตาตัวตน เปรียบเทียบว่าเราดีกว่าเขา เราเด่นกว่าเขา เราด้อยกว่าเขาอะไรพวกนี้นะ เราเสมอเขาอะไรเงี้ยนะครับ ต้องระวังตรงนั้นนิดนึงก็เรียกว่าอัตตานะครับ การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพขณะที่ผมก้าวเดินดูความรู้สึกของกาย ที่เคลื่อนไหวจิตไปรับรู้อาการทุกขเวทนารู้สึกต่างๆชัดเจนดี เห็นจิตกำลังเกิดความปรุงแต่งเกิดขึ้นเมื่อรู้สึกร้อนก็จะมีความคิด เหนื่อยพ่วงเข้ามา เมื่อเหนื่อยก็จะมีความรู้สึกปรุงแต่ง เรื่องระยะทางเมื่อเราจะถึงสักที นานแค่ไหนจึงจะถึงและคิดปรุงแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ ผมเริ่มที่จะกำหนดรู้หนอรู้หนอ เห็นสภาวะมีการปรุงแต่งอย่างที่เกิดขึ้นและเกิดดับเป็นสิบสิบครั้งระหว่างการเดินทางทำให้กระผม สามารถอยู่กับปัจจุบันและ สภาวะหลักได้ชัดเจนมากขึ้น ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงญาติโยมที่อุปถัมภ์โครงการและท่านเจ้าอาวาสทุกๆวัดที่ให้การพัก ในการต้อนรับจงมีชีวิตที่เป็นสุข พระทัศนาจักกะธัมโมวัดป่าดอยภูคาสาขาวัดตาลเอน จริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เวลาเรามีอะไรเข้ามากระทบก็พยายาม วางนะครับ วางอารมณ์ที่มากระทบนั้น เรียกว่ากระทบแล้วดับนะ คือเล่าให้ฟังนิดนึงสำหรับท่านผู้นั่น มานั่งฟังตรงนี้ว่าพระทัศนาเนี่ยได้เคยเดินเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้ หกสิบห้า แล้วก็พอไปถึงวัดป่าดอยภูคาแล้ว พระรูปอื่นไปเดินที่อินเดีย อินเดีย แต่ตัวท่านไม่ไป นะ อยู่ที่วัดป่าดอยภูคาสืบมาจนปัจจุบันนี้นะ แล้วก็ช่วยงานจนมีสามเณรมาบวชหลายรูป การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพการเดินจงกรม ในการกำหนดสติในระหว่างจาริกธรรมยาตราสมาทานธุดงควัตร ใช้สติสั่งให้เท้าเดินใช้ใจควบคุมอารมณ์ให้อยู่ อย่างมีสติ ควบคู่ไปกับการออกจาริกครั้งนี้ และมีการเผลอสติไปข้างนอกบ้าง แต่ก็ดึงดึงกลับมา กำหนดให้รู้เท่าทันได้เหมือนกัน ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้สนับสนุน โครงการธุดงค์และเจ้าวาดทุกวัด ญาติโยมทุกที่ที่ให้ที่พัก จงมีความสุขพระเอกพันธ์วชิรสุนทโลบวช ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นวิสุทธิมงคล ขอเรียนถวายว่าการเดินเนี่ย ทำให้เราได้เห็นว่าอะไรเป็นตัวกำกับใช่ไหมครับ ถ้าบอกว่าจิตเป็นตัว ควบคุมการเดินเป็นการรู้ด้วยอำนาจของสติ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ว่า ถ้าถ้าดูไปให้ดีๆนะฮะแม้ทั้งจิตที่เราคิดว่าเป็นตัวควบคุมนะ แม้กระทั่งว่าจิตที่เป็นตัวควบคุมนะครับ ก็ ไม่มีตัวตนอะไรนะครับ ไม่มีตัวตนอะไรนะจิตเป็นสภาวะที่ เป็นอนัตตานะปราศจากตัวตน ธรรมะตรงนี้จะเกิดขึ้นแก่ใจของเรานะครับ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพการสมาทานธรรมญาตราธุดงควัตจาริกในแต่ละวันมีความเหนื่อยทางร่างกายมากกว่า ครับและมีการปวดไหล่ปวดเท้าในการเดินมีสติอยู่ที่ขาและเท้าทั้งสองข้าง ในการนั่ง กรรมฐานมีความง่วงทำให้มีการหลับ บ้างพอรู้สึกตัวก็ตั้งสติกลับมาได้จึงรายงานมาเพื่อทราบขอให้พระพ่อพระอุปัชฌาย์และญาติโยมที่อุปถัมภ์โครงการธุดงค์ และเจ้าวาดและญาติโยมทุกวัดที่ให้การต้อนรับ จงมีความสุขทุกท่านพระธนาวุฒิวชิระ วุฒโธบวชห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะของพระที่ท่านไปเดินธุดงค์ เป็นพระหนุ่มบวชใหม่นะเมื่อพรรษาที่แล้วนี่เอง แต่ท่านได้เห็นคุณค่าว่ามันมีความปวดความเมื่อยนะจากทุกขเวทนา มีความปวดความเมื่อยจากทุกขเวทนา จะทำอย่างไรนะให้ทุกขเวทนานั้น บรรเทาเบาคลายไปได้ นะก็ต้องใช้สตินะในการเข้าไประลึกรู้นะเพราะสตินั้นเป็นตัวระลึกนะระลึก พอระลึกเข้ามาเนี่ย มันจะเกิดสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าสภาวะ ของปัญญาบริสุทธิ์นะครับมันก็จะ คือไม่เห็นความเจ็บป่วยเป็นตัวเราของเราอะนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะนะครับ แต่ท่านก็ยังโชคดีนะครับพูดภาษาชาวบ้านเนอะถือว่าได้เป็นพระหนุ่มและได้ไปฝึกตรงนั้นนะครับ ก็น่าอนุโมทนาด้วยนะครับ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพช่วงนี้มีเสมหะที่คอ จึงถือโอกาสทำการพูดน้อยลงไปสำรวมวาจา เมื่อมีคนมาพูดคุยด้วย จากปกติที่จะตอบโต้ก็สามารถพิจารณาอารมณ์ ที่กระทบของเสียงและพยายามละอารมณ์นั้นไป ด้วยการเจริญสติ จึงเห็นคุณค่าของการเจริญสติขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์มีสุขภาพแข็งแรงพระภิกษุสามเณรแม่ชีจิตอาสา ผู้ปฏิบัติธรรมวัดตันอิลสาขาและทุกท่านที่ไปเดินธุดงค์มีความสุขเดินทางปลอดภัยถึงวัดป่าดอยภูคาโดยสวัสดิภาพพระศิรภพมหามังคะโล บวช สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด รุ่นฟ้าผ่า การที่ท่านใช้โอกาสความเจ็บไข้ได้ป่วยทางร่างกาย แล้วเห็นคุณประโยชน์มาเจริญเป็นกรรมฐานไปเลย นะฮะกินน้อย นอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรมากเนี่ยเราก็ได้ใช้ตรงนี้ไปแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าจะให้ดีถึงแม้ไม่ป่วยก็พูดน้อยด้วยก็ดีนะครับมันก็จะเป็นการ พัฒนาจิตใจของเราให้สูงขึ้นนะครับ เดี๋ยววันที่สิบสามมกรานี้นะครับวันอังคารเนาะท่านก็จะครบสามเดือนแล้วในการบวชนะครับก็อนุโมทนาด้วยเวลาเร็วไหมครับท่าน เร็วเนาะเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะครับ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ ด้วยความเคารพ เมื่อวันเด็กที่ผ่านมา ได้มีโอกาสไปร่วมงานสวดเจริญพุทธมนต์ งานวันเด็กแห่งชาติได้เห็นเด็กๆบางคนสวดมนต์ได้ แล้วมีความประทับใจ ที่เด็กๆเหล่านี้สนใจพระพุทธศาสนา ก็เป็นเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่มีผู้อำนวยการ และครูผู้สอนพร้อมทั้งวัดตาลเอนเป็นหลักของใจ ทำให้สนใจทางด้านการศีลธรรมวัฒนธรรมจริยธรรมอันงดงามของชาติ ขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ญาติโยมทุกคนมีความสุขความเจริญ พระพงษ์พันธ์สิริธัมโม บวช สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด วัดตาลเอนเจ้าเนนสร้าง ก็ขอเรียนถวายพระคุณเจ้าว่า เด็กในวันนี้คือผู้บริหารของครอบครัว ผู้บริหารของประเทศชาติ และผู้บริหารของโลกในวันข้างหน้า ซึ่งเราก็เป็นอมตะวาจาที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขอยกผลประโยชน์ส่วนหนึ่งให้ผู้อำนวยการแหละครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้ใส่ใจในการนำเด็กๆเข้าวัดเป็นประจำนะครับ นะ อันนี้ก็ต้องต้องให้เครดิตท่านผู้อำนวยการเลยพอสมควร แล้วก็คุณครูผู้สอนทุกท่าน พร้อมทั้งญาติโยมทุกๆคน ที่ได้ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็พระเณรวัดตาลเอนเราที่ไปช่วยสอนเด็กๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ จะได้ช่วยเหลือพัฒนาชีวิต แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมวัฒนธรรมศีลธรรมอันดีงาม การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพตอนทำวัดเช้า พระยิ่งออกไปบิณฑบาตอากาศบางครั้งก็หนาวเย็น ผมคิดในใจว่าเพราะผมเป็นคนที่เลือดน้อยจึงขี้หนาวง่าย แต่อีกใจก็คิดละอายอยู่ว่าถ้าไม่ไปเราจะโปรดญาติโยมอย่างไร และถ้าเราฉันข้าวที่ญาติโยมใส่บาตรแล้วไม่ออกไปให้พรโยม ไม่ไปสวดมนต์ ไม่ไปภาวนา มันก็เป็นบาปแน่ๆเลย ผมจึงเกิดสติขึ้นมาจากตรงนี้ แล้วฝืนใจลุกขึ้นมา เพื่อทำกิจวัตรของสงฆ์ให้เป็นไปได้ดีต่อไป ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำเพิ่มเติมเสริมความรู้เป็นแนวทางปฏิบัติ ขอหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คณะพระธุดงค์เดินทางปลอดภัย ญาติโยมมีความสุขใจ พระกรมลทัศสิริศรีโล บวช สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบแปด ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้านะครับว่า ท่านดำริชอบประกอบกุศล ท่านดำริชอบประกอบกุศล เพราะว่าการที่เรานึกถึง ญาติโยมเป็นหลักนะครับ ว่าโยมได้มีโอกาสใส่บาตรทำบุญ เราก็สร้างกุศลให้เต็มที่อันนี้ผมเห็นด้วย นะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นการมีจิตสำนึกนะครับ มีมโนธรรมที่ดี นะมีเจตคติที่ดี ในการดำเนินชีวิตของเราเรียกว่ามีอุดมการณ์ อยู่อย่างมีอุดมการณ์นะครับ อันนี้ดีมากนะครับนะอันนี้ คือดีชมว่าดีเลยครับนะไม่ไม่ใช่ว่า จะมาเอาหน้าเอาตาอะไรกันนะครับ แต่ถ้าไม่ดีก็เตือนนะครับ ไม่ดีต้องเตือนอันนี้เป็นเป็นข้อปฏิบัติของครูบาอาจารย์เนาะ การนมัสการหลวงพ่อพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์เจ้าวาดวัดตันเอนลูกอยากสอบถามว่า กรรมของคนคิดวนไปคิดเวียนมาคืออะไร จึงส่งผลให้ชาตินี้กลายเป็นคนคิดมาก คิดเล็กคิดน้อยน้อยใจง่ายหงุดหงิดคิดไม่หยุดบางเวลาหรือบางวันถ้าหากว่ามันจะรุ่งทำทุกอย่างในวันนั้นไม่ว่าจะทำงานหรือ เจริญสติได้ไม่ยากเลยแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่เป็นแบบนี้ ถ้าอยู่ในช่วงตอนแก้ปัญหางานด้วยแล้ว ก็เป็นอยู่แบบนั้นเป็นเดือนๆเลยเจ้าข้ากำหนดรู้ได้ไม่ถึงสามครั้งก็ไหลไปคิดอีกแล้ว บางเขาก็มีหลายเรื่องต้องแก้ปัญหา ยิ่งหนักเลยเจ้าข้าสลับกันมาตลอดเวลา แบบไม่เป็นระเบียบจนไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรสักอย่างเลยเจ้าข้า ก็ขอเจริญพรโยมใบบัวว่า โยมใบบัว นะว่า ความคิดเป็นตัวเราของเราหรือไม่ ความคิดเป็นตัวเราของเราหรือไม่ แล้วโยมคิดไปแล้ว ใจของตัวเจ้าของทุกข์หรือสุขร่างกายสุขภาพดีขึ้นไหม รวยขึ้นไหมสุขภาพแข็งแรงขึ้นไหมจากความคิดความเครียดความน้อยใจ นั้นๆเนี่ยโยมจะได้ปัญญาเลยว่าได้ปัญญาเลยว่าเอ๊ะแล้วฉันจะคิดไปเพื่ออะไรล่ะนึกว่าคิดไปมันก็ไม่ได้พบทางออกอะไรสู้ทำใจให้ว่างดีกว่าไหม ทำใจให้ว่างดีกว่าไหมจะได้มีทางออกเนอะนั่นแหละปัญญาจะเกิดประเสริฐเลยนะคุณโยมใบบัว ข้อที่สองถ้าทำบุญแล้วให้คนอื่นร่วมอนุโมทนาบุญ ต่างจากที่เราทำแล้วไม่บอกใครไหมเจ้าคะ ต่างมากๆเลยคุณโยม ต่างมากๆเลยคุณโยม ต่างมากๆเลยนะ ถ้าเราทำบุญแล้วบอกคนอื่นให้โมทนาบุญหรือให้ร่วมบุญ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม เป็นการสร้างบริวารสมบัติ คนเราไม่สามารถอยู่คนเดียวในโลกใบนี้นะ คุณโยม เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม โยมจะมีบริวารที่ดี โยมจะมีเพื่อนที่ดี โยมจะมีครอบครัวที่ดีนะ เพราะการแบ่งบุญอนุโมทนาบุญให้ความสุข เพื่อแผ่ความสุขซึ่งกันและกันนะ ส่วนคนอื่นที่โยมไปบอกเขาจะเห็นดีกับโยมด้วยหรือไม่ มันอยู่ที่ใจและจิตสำนึกของเขาแล้ว ถ้าใจเขางาม ใจเขาดี จิตสำนึกเขาดีเนี่ย เขาก็จะโมทนาบุญแก่โยม เขาก็จะขอบคุณโยม แต่ถ้าตรงกันข้าม ใช่ไหมฮะ เขาก็อาจจะไม่ดีนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของเขา ใจเขาเองนะ เขาเลือกแบบนั้น เขาก็ต้องได้รับความทุกข์ในใจเขาไปเนอะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่อย่างไร เราสร้างกุศลให้ความสุข ซึ่งกันและกันอย่างไรโยมก็ได้กุศลเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ และถ้าเรารู้จักคนซึ่งสนิทกันนั้นอาจไม่ใช่คนในประเทศของเราเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา เขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ เราจะให้เขาอนุโมทนาบุญ จะอธิบายเขาอย่างไรให้เขายินดีกับเราเจ้าค่ะ นางสาวใบบัว ก็ขอเจริญพรว่าเราก็พูดเป็นภาษาอังกฤษให้ตรงประเด็นเลยว่า ให้ตรงประเด็นไปนะ นะว่า เอ่อ ฉันไปสร้างความสุขมา เราพูดเราไม่ต้องพูดเรื่องบุญนะ ฉันไปสร้างความสุขมาตามความเชื่อทางศาสนาของฉันนะ ฉันมีความสุขมากเลย ฉันขอแผ่ความสุขนี้ให้เธอนะ นะ เขาก็จะบอก โอ้ ขอบใจมากนะ อะไรต่อมีอะไรเงี้ย เท่านั้นแหละก็คือการ ถ้าเขาน้อมรับ นะ เขาจะพูดภาษาอะไรก็ได้ เขาจะพูดภาษาอะไรก็ได้ ถ้าใจเขาน้อมรับยินดีด้วย นั่นแหละเขาเรียกว่าอนุโมทนาบุญ ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาไทย ว่าอนุโมทนา ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตอะไรไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ ให้พูดภาษาเขานั่นแหละ ถ้าเขาเป็นคนอาหรับ เขาก็พูดภาษาอาหรับ ถ้าเขาเป็นคน แถบยุโรปอเมริกา เขาก็พูดภาษาท้องถิ่นของเขาอะไรเงี้ยนะ ถ้าเขาเป็นคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยนะ เขาก็พูดภาษาชาติของเขาไปอะไรทำนองนั้น แต่ขอให้ ให้หลักสำคัญคือว่า รู้สึกยินดีกับเราด้วย พอยินดีในความสุขที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความสุขไปด้วย เป็นการเรียกว่าให้ความสุขซึ่งกันและกันนะ เป็นสากลนะฮะ ไม่เกี่ยวกับศาสนานะ อันนี้เป็นสากลนะคุณโยม ขอเน้นย้ำนะ เป็นสากลนะ นะ เป็นสากล ไม่ใช่ความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาอะไรเลย การให้ความสุขซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสากลนะ เพราะมนุษย์ต้องการความสุขทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะ คุณโยม กราบนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพอากาศที่วัดป่าดอยภูคาอุณหภูมิ ต่ำกว่าสิบองศา อากาศหนาวเย็นมาก ผมขออนุญาตสอบถามหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ว่าการที่เราไปโรงเรียน โดนแกล้งบ่อยๆ แล้วไม่รู้สึกโกรธ มันคือสภาวะอะไรครับ หรือว่าเราเป็นคนเฉื่อยชาไปแล้ว ขอหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เมตตาสงเคราะห์ตอบคำถามด้วย ขอให้ญาติโยมที่ทำบุญกับวัดป่าดอยภูคาและวัดตันเอน และโครงการธุดงค์มีความสุขโดยสามเณรสุพระชัยทรงเจริญกุลอายุ สิบสาม ขวบ วัดป่าดอยภูคา แสดงว่าเธอมีสติดีขึ้นนะลูก พอมีสติดีขึ้นเธอก็วางใจได้ ถึงจะโดนแกล้งเธอก็ ไม่ใส่ใจ ไม่นำพานะความโกรธไม่มี ควบคุมได้ด้วยสติ ควบคุมได้ด้วยสติ ไม่ได้แปลว่าเธอเฉื่อยชา นะ อย่าเอา เอ่อ ตรงนี้มา ทำให้เราเสียความรู้สึกทางกุศลนะลูก บางคนนะ เอ้ย เนี่ยมันเป็นคนคือเฉื่อยชาไปแล้วอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เราต่างหากเราที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ดีกว่าเขา เราต่างหากเราที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ดีกว่าเขา เราจึงควบคุมอารมณ์ได้นะ พูดได้ง่ายๆเลยว่า ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ หลวงพ่อให้คะแนนเธอ สิบเต็มสิบไม่หักเลย สิบเต็มสิบไม่หักเลยนะ อันนี้ขอฝากลูกเณรไว้ กราบนมัสการหลวงพ่อพระบูชาขณะเจริญสติมีภาพหนึ่งที่หวาดกลัว เข้ามาในความคิดพอเลิกปฏิบัติอาการ นั้นก็หายหายไป แบบนี้แสดงว่า ผมมีอาการสภาพทางจิตที่ไม่แข็งแรง ปกติใช่ไหมครับหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อจงประหารกิเลส พ้นไปจากวัฏฏะสงสารและทุกคนบนโลกใบนี้ หลุดพ้นจากกองทุกข์อันทรมาน คณะพระธุดงค์เดินทางปลอดภัย สามเณรขุนน่านเตชะพิมพ์อายุ สิบสาม ขวบ ขอเรียนถวายลูกเณรนะ ขอเรียนถวายลูกเณรว่า คือภาพความหวาดกลัวต่างๆ ถ้ามันเกิดขึ้นนะลูก มันเป็นมายา เป็นความฝังใจในจิตลึกๆอะไรพวกนี้นะ แต่ว่ามันลบได้ลูกเณร มันลบได้นะ ไม่มีปัญหาเลยครับลูกเณร ลบได้ด้วยการเจริญสติที่เธอฝึกเนี่ยลูก แต่มันจะค่อยๆพัฒนาไป เพราะตอนนี้สมองเธอเนี่ย ยังพัฒนาไม่เต็มที่ กำลังจะพัฒนา แต่เธอได้มีโอกาสมาฝึกแนวสติปัฏฐานสี่เนี่ย จะเป็นตัวช่วยให้สมองสมองเธอเนี่ย พัฒนาดีขึ้นเลยนะ อันนี้มีผลการวิจัยทางการแพทย์รับรองชัดเจนมากลูก พวกเธอโชคดีมากที่ได้เลือกที่จะเข้ามาบวชแบบนี้นะลูกนะนะดีมากๆ และต้องขอบคุณโยมนะที่เขาอุปถัมภ์ค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟพวกเราเนาะ การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพเวลานั่งเจริญสติ รู้สึกตัวเอนหงายหลังตลอดเวลาต้องเกร็งให้ตัวตรง จึงทำให้มีอาการปวดเมื่อยมาก ต้องแก้ไขอย่างไรขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำด้วย สามเณรปิยนัทรามนาอายุสิบสามปีวัดป่าดอยภูคา ให้เธอสังเกตว่านะ เธอจะหงายหลังไปตอนพองหรือตอนยุบ และถ้าจะเริ่มเกร็งให้เธอคลายหนอคลายหนอรู้สึกผ่อนคลาย ทำตัวเหมือนกำลังเอนตัวลงนอนแล้วสบายๆอ่ะลูกนะอย่างนั้นน่ะเธอจะพบเลยว่าโอ้นี่คือความผ่อนคลายที่แท้จริง หนูลองทำนะลูกนะแล้วรายงานหลวงพ่อมา ฉบับสุดท้ายมาจากทางบ้าน ขออนุญาตสอบถามพระอาจารย์ใหญ่ว่า ดิฉันมีความคิดเห็นว่า ดิฉันต้องการจะฝึก วิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้จิตของดิฉันมีความบริสุทธิ์จนถึงสามารถเข้าไปรู้อนาคตได้ ก่อนวันที่จะเลือกตั้งใหญ่ในครั้งนี้เพราะดิฉันอยากจะรู้ว่า พรรคไหนสสคนไหน ที่จะได้ มาบริหารประเทศและบริหารให้เจริญรุ่งเรืองจริงหรือเปล่า การที่ดิฉันคิดเช่นนี้ถือว่าผิดทางธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ขอพระอาจารย์ใหญ่เมตตาสงเคราะห์อธิบายความให้โยมเข้าใจด้วย นางนกเล็ก จากจังหวัดนครสวรรค์ ขอเจริญพรคุณโยมว่า ทางธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านั้นท่านเน้นไปเพื่อความหลุดพ้นนะ หลุดพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิด หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น หลุดพ้นจากอาสวะ นะส่วนที่จะรู้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเงี้ย มันเป็นผลพลอยได้ตามตามทางที่จะเกิดขึ้นนะนะฮะนะเหมือนโยมปลูกต้นมะม่วงอะไรเงี้ย ถึงโยมจะไม่คาดหวังจะได้ผลนะเนาะแต่ถ้าโยมรดน้ำพรวนดินให้ดีใช่ไหมล่ะสุดท้ายพอถึงฤดูกาลของเขาเขาก็ออกผลเป็นมะม่วงให้โยมอยู่แล้ว อันนี้คือเป็นเป็นปกติของเขาอันนี้ก็เหมือนกันคุณโยม นะถึงแม้เราไม่คาดหวังมันก็จะได้ไปเองแต่เรามุ่งไปที่ว่าการทำจิตให้หลุดพ้นนะนะอันนี้คือทางธรรมวินัยจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะปฏิบัติเพื่อให้รู้อนาคตจะได้ เห็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะอันนั้นมันเขาเรียกว่า ถ้าโยมถามว่าใช่ไหมฮะโยมถามว่าถูกต้องตามธรรมวินัยไหมก็ต้องบอกว่าน่าจะยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะต้องขออภัยนะต้องขออนุญาตพูดคำนี้เนาะนะน่าจะยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้ตรงก็คือว่าเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ วันพรุ่งนี้อยู่ไกลยังไม่เกิด ช่างมันเถิดอย่าร้อนไปก่อนไข้ วันวานนี้ตายแล้วให้แล้วไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นละรื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาครั่งฝัน สิ่งที่แล้วแล้วไปให้แล้วกัน สิ่งที่ฝันไม่มา อย่าอาวรณ์ ขอพระภิกษุสามเณรญาติโยมทุกท่านเกิดปัญญาญาณประหารกิเลสโดยทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร